ผมกับไอ้วอกก็เลยอยากจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าทำไมมันปิดบังเราได้ก็เลยแอบไปสืบมาครับพี่น้องครับที่ห้องมันเลยแหละ ก็เลยรู้ความจริงว่าอ๋อ ที่มึงไม่อยากให้กูรู้ก็เพราะว่า มึงแอบมีคนและคนที่มึงได้คือคนกันเองครับพี่น้องครับ
เจ๊เปล่านะ
เปล่าเปิดบ้านอะไรใครไปคิดถึงเจ๊ร้อนตัวทำไมเนี่ย
อ้าว ก็เมื่อกี้เห็นบอกว่าไอพี่ยมมันได้กับคนกันเองหมายถึงใคร
โอ้ยเจ๊ นี่พี่น้องครับถ้ารู้แล้วเนี่ยอย่าตกใจนะครับพี่น้องครับ น้องทิพย์ครับพี่น้องครับ
เฮ้ย
จริง
บ้า ยายชีนี่นะจะเอาพี่ยม เฮ้อเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าหรอก
เจ๊ ผมก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกแต่เนี่ยผมไปเห็นกับตาตัวเองแล้วพี่ยมพาพี่ทิพย์มาในห้อง2 ต่อ 2พี่เอ้ยเห็นจัดจะคาตา
จริง
เขาชวนกันไปนั่งสมาธิหรือเปล่า
เจ๊ ถ้าเรื่องมันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ดีสิครับพี่น้องครับไอ้ที่เราเห็นมันไม่ใช่ รู้คำพูดแต่ละคำนะไอ้โยมบอก น้องทิพย์ครบไหมครับ น้องทิพย์บอกครบค่ะ
นี่
เฮ้ยเขาอาจจะหมายถึงว่าเอกสารทำประกันนี่มันครบหรือเปล่าหรือเปล่า
เจ๊คิดงั้นเจ๊โง่ป่ะเนี่ยเจ๊โง่ป่ะเนี่ยพวกผมไม่ฉลาดนี่ฟังมานี่ก็หูใช่เลยถ้าเป็นสองคำนั้นผมอาจจะเชื่อก็ได้แต่รู้ไหมคำอะไรต่อมาอีพี่ยงมันพูดอะไรรู้ไหม ไม่มันแต่เสียวมาก
นี่ไง นี่พี่น้องครับแล้วน้องทิพย์ยังพูดอีกนะ ถ้าพี่ยงต้องการ ทิพย์ก็พร้อมที่จะช่วย
นี่ไง แล้วรู้ไหมคำต่อมาอะไร ไม่ต้องห่วงคราวหน้ามันแน่
ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่ครับพี่น้องครับนี่คำนี้ช็อตเด็ดเลย น้องทิพย์บอกว่า คราวหน้า เจอกันที่ลิฟต์ออฟฟิศครับพี่น้องครับ แล้วก่อนจะเดินออกจากห้องนะยังบอกน้องทิพย์อีกอย่าบอก ไอ้สองตัวนี้นะขอให้เก็บเป็นความลับครับพี่น้องครับ เจ๊ เจ๊ บอก ทำไมเจ๊เขาช็อกนานจังวะ เจ๊ เป็นใครก็ช็อกวะ กูก็ช็อก
วอกพี่โอ๊ต เจมิน โห นี่ เจ๊ วันนี้ลูกค้าเต็มร้านเลยนะ เจ๊เขาโกรธใครมาเหรอคะ
โอ้ย อีกอบเนาะอีกอบคือไปโดนไปนั่นปานนี่เนาะ อันฉันถ้าน้องพอใจกลับมากูจะตอบวังไหนดีเนาะ ประธานชมรมอีสานคนรักอีสานเริ่มเฮ็ดให้กูเกลียดคนอีสานเลยเด้บัดนี้ สิตอบวังไหนดีวะ อะ อาบน้ำแล้วกัน
พี่ไหลคะ
อาบน้ำครับ
เฮ้ย พอจะยังไม่ได้ถามอะไรเลย นี่ พี่ก๊อฟไปไหนล่ะคะเนี่ย
ถามจนได้ คือพี่ก๊อฟป่วยครับเลยขอไปหาหมอครับน้องพอใจ
นี่พี่ก๊อฟป่วยเหรอคะ
ไม่ได้ป่วยครับคือไม่สบายครับ
ป่วยกับไม่สบายเหมือนกัน เป็นอะไรวะคะเนี่ยทำไมมีพิรุธจัง
ไม่มีครับไม่มีครับ
พี่ก๊อฟให้พี่ไหลโกหกอะไรหรือเปล่าคะ
พี่ก๊อฟป่วยจริงๆครับน้องพอใจครับ
น้องต่อคะอันที่จริงว่าแต่กี้น้องต่อน่าจะจอดรถลงไปแกล้งไอ้ก๊อฟกับพี่นะคะอุ้ยหมั่นไส้มากเลยเต้นระบำโยกผู้ชายดีดดิ้นเหมือนหมูโดนน้ำร้อนเนี่ยพี่อยากรู้จริงๆเลยวันวันหนึ่งเนี่ยนะคะไอ้ก๊อฟถ้าไม่มีงานทำเนี่ยมันไปยืนอ้อล้อเต้นระบำอวดพวกวินมอไซค์ปากซอยอย่างนี้ทุกวันเหรอคะ น้องต่อ
ครับฟังอยู่ครับ <laughs> ฮะ ทุกวันเลยครับ <laughs> ทุกวันรักษาเวลาหลังอาหารครับเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ
ต่อเนี่ย
พี่หวังผมว่าเราเชิญในร้านน้องสาวผมดีกว่าครับ
พี่ต่อมาพอดีเลยค่ะพอใจฝากร้านแป๊บหนึ่งได้ไหมคะจะไปดูพี่ก๊อฟหน่อยเห็นพี่ไหลบอกว่าไม่สบายไปโรงพยาบาลนะคะ
ไม่สบาย ไม่สบายบ้าแล้วนี่ยังเต้นลูกสาวอย่างผู้วินมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยเลย
จริงเหรอคะ
ทำไมมีอะไรไหมเมง
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ พอใจกะว่าจะไปจัดการชมรมคนอีสานรักคนอีสานสักหน่อย
เจมินเขาเป็นอะไรอะคะดูหงุดหงิดหงุดหงิด
อ๋อ สงสัยประจำเดือนไม่มา ไม่ต้องห่วงนะอย่างนี้เขาเรียกว่าวัยทองระยะฟักไข่
ไอ้บ้าวัยทองด้วยไม่ใช่อีสุกอีใส
แล้วนี่พี่ยอมไม่มาด้วยเหรอคะ
เนียนเลยเพิ่งแยกกันมาแท้ๆมาถามหากันเรา โอ้โห ไม่รู้หรอกครับหลังๆไม่ค่อยอยากยุ่งเรื่องส่วนตัวของพี่ยมเท่าไหร่กลัวรู้ความจริงแล้วหัวใจจะวาย
พี่ยมเป็นอะไรเหรอคะทำไมรู้ความจริงแล้วหัวใจต้องวายด้วยล่ะ
คือไม่มีอะไรหรอกครับพี่น้องครับไอ้วอกมันเป็นคนขวัญอ่อนน่ะ วันก่อนขนาดนายกประกาศจะขายไข่เป็นกิโลมันยังช็อกสตาร์โตกลัวไข่แพงเลยครับ ขวัญอ่อน
เจ๊ครับ เจ๊ เจ๊ เจ๊
จะแหกปากทำไมหูจะแตก
โอ้โหจวบก็จะตะโกนจนคอจะแตกอยู่แล้วเนี่ยเห็นยืนใจลอยอยู่ได้นี่เจ๊แมวเขาโทรมาบอกว่าเดือนหน้าจะขึ้นค่าเหล้าแล้ว แค่นั้นแหละ
เจ๊สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวใจลอยแบบนี้น่าจะเข้าวัดบ้างนะ
เข้าวัดก็คงไม่ช่วยอะไรหรอกมั้งคนบางคนนะเข้าวัดบ่อยๆแต่ชอบยุ่งของของคนอื่น ไอ้โจ๊ก
ครับ
ชงเหล้ามาแก้วดิเอาเข้มๆ
นี่เจ๊ กินเหล้านี่มันไม่ดีเลยนะ
ยุ่งเรื่องของฉันได้ไหม เร็วๆ
ครับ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  นึกยังไงอยากกินเหล้าวะเนี่ยโอ้โหไม่ทันใจเปิดเองเลยเหรอ
เร็ว
ครับครับครับ
พี่อู๊ด เจมินเขาเครียดเรื่องอะไรวะเนี่ย
เอ้าไม่รู้อ่ะ เครียดเรื่องนายกจะขายไข่เป็นกิโลไงครับพี่น้องครับ
นี่ พี่ ขอร้องอ่ะ ช่วยเลิกยุ่งกับไข่นายก ไม่ถึงไข่ที่ท่านนายกเขาขึ้นราคาเนี่ย
อย่านะมึง
บ้าเอ้ย
ไม่แก้ว
อุ้ย
เจ๊เป็นอะไรอ่ะฉันถามจริงๆเถอะนะ เจ๊โกรธฉันใช่ไหม
อยากรู้จริงๆเหรอ ถ้าอยากรู้ก็ตามมาสิ ฉันรู้เรื่องความลับของเธอกับพี่ยมหมดแล้วนะ
ฮะ
แต่ฉันไม่เชื่อ ฉันอยากได้ยินจากปากของเธอว่ามันจริงเปล่า
เจ๊รู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ แต่ว่า จริงๆฉันว่าเจ๊ก็ไม่น่าจะต้องเดือดร้อนอะไรนะเพราะว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเจ๊เลยอ่ะ แต่เอาอย่างนี้ละกันถ้าเกิดว่าเจ๊อยากจะรู้เรื่องนะฉันก็จะเล่าให้ฟังนะว่าฉันก็ไม่อยากจะมุสาเหมือนกัน คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้คือพี่โยมอะนะเขา
พอ ฉันไม่อยากฟังแล้ว
อ้าว
ไปนั่งที่เดิมเลยไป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  ไปดิ
เอ้า ฮัลโหลคุณกิติสวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้ทิพย์อยู่ที่ร้านแล้วนะคะเข้ามาได้เลยค่ะ